อยู่คุณอาจจะมองว่าไม่ดีไม่มีสมบัติของผู้ดีจะด่าจะว่าเขาเชิญแต่ว่าแต่ว่ากูร็อกอยู่ยิ่งมองยิ่งดูยิ่งขัดตาบางครั้งก็ดุมันก็มาบางครั้งก็บ้าของบ้าของบ้าของบ้ากูร็อกอยู่ผมก็มีมุมที่ดูดีไม่ต้องให้ไปถึงเกาหลีผมก็มีดีที่ข้างในรู้ไหมกูร็อกอยู่คงไม่ต้องแอบไปเล่นยาไม่เคยทำตัวเป็นปัญหาผมมีศรัทธาในเสียงดนตรีเว้ยผมก็เป็นแบบเนี้ยแล้วมันก็เป็นด้วยสันดานผมเสพดนตรีร็อกก็เพราะมันเจาะถึงแก่นกับบานคุณบอกว่าเคป๊อปนั่นคือที่สุดตลอดกาลปะโถไอ้ห่าคุณกล้าพูดแล้วลืมขมิบในรูทวารร็อกมัน never die แต่มันคงไม่เคย fake คุณคงจะคิดว่าคุณ great กับบทวิจารณ์ที่คุณ make เซ็กคุณน่าเบื่อที่ได้แค่เจอแต่เอ็มเล็กแต่ก่อนที่ girl จะ on top วิธีโชว์ร็อกเขาเริ่มเดอะบิวเล็ก คุณอาจจะมองว่าไม่ดีไม่มีสมบัติของผู้ดีจะด่า คุณอาจจะมองว่าไม่ดีไม่มีสมบัติของผู้ดีจะด่าจะว่าเขาเชิญแต่ว่าแต่ว่ากูร็อกอยู่ยิ่งมอง
แอร์ครับ
ใช่ค่ะ แอร์ตัวนี้ค่ะที่เสีย ซ่อมดีๆนะคะ
ครับ
นางพิมพ์เอ้ย วันนี้ล่อช่างแอร์ไปก่อนก็แล้วกัน ฮัลโหล อีเปิ้ลเหรอ กูเอง เออ กูอยู่บ้านพี่สาว เออ กูเห็นพี่เขยกับพี่สาวกูเย็ดกันด้วยว่ะ พี่เขยกูแม่งเย็ดโคตรเก่งเลย แถมควยใหญ่ด้วยนะเว้ย เห็นแล้วเงียนหีแฉะเลยว่ะ อีบ้าแล้วจะให้กูช่วยยังไง ควยเทียมก็ไม่มี ฝักบัวแม่งก็เอาไม่มัน เฮ้ย ตอนนี้กูอยู่กับหนุ่มผมยาวด้วยว่ะ แต่ท่าทางซื่อบื้อว่ะ สงสัยเรียนไม่เป็นแน่เลย ควยก็คงเล็กนิดเดียว
ผมไม่เล็กนะครับ
คุณอาจจะมองว่าไม่ดีไม่มีสมบัติของผู้ดีจะด่าจะว่าเขาเชิญแต่ว่าแต่ว่า ร็อกอยู่ผมก็มีมุมที่ดูดีไม่ต้องให้ไปถึงเกาหลีผมก็มีดีที่ข้างในรู้ไหมกูร็อกอยู่ผมไม่ต้องแอบไปเล่นยาไม่เคยทำตัวเป็นปัญหาผมมีศรัทธาในเสียงดนตรีเว้ย คุณอาจจะมองว่าไม่ดีคุณอาจจะมองว่าขัดตาบางครั้งความคิดของฉันก็มักจะไม่เคยถูกใจไม่เคยถูกใจใครแต่สิ่งที่เป็นไปก็เพราะว่าเห็นว่าสมควรมีดีที่ข้างในฉันก็มีดีที่ข้างในแต่ว่าแต่ว่าก็แค่ก็แค่ก็แค่กูร็อกอยู่